สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tungsai นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อการดัดไม้ข้าง โอเคสวัสดีครับพอดีมีท่านหนึ่งนะครับถามมาสักพักแล้วแหละว่าดัดไม้ข้างใช้อุณหภูมิที่เท่าไหร่นะครับทีนี้ผมก็เลยคิดว่าการรู้แค่อุณหภูมิในการดัดไม้ข้างน่าจะไม่พอนะครับอยากให้เข้าใจหลายๆส่วนแล้วกันนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำคอนเทนต์การดัดไม้ข้างให้เป็นคอนเซปต์ซึ่ง นำไปใช้ได้เอาเป็นความรู้เอาเป็นสิ่งที่ติดตัวไว้แล้วกันนะครับว่าควรระวังอะไรบ้างไม่ควรทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะครับหลักๆปกติเวลาเราจะดัดไม้ข้างเนี่ย ก็คือเราจะเอาไม้ข้างมาเนาะ ส่วนใหญ่ไม้ข้างที่ใช้ ก็ต้องเป็นไม้ quarter saw นะครับ recommend ว่าเป็น quarter saw เพราะว่า grain ของไม้จะอยู่ตั้งฉากนะครับซึ่งมันจะทำให้ดัดได้ง่ายเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอกันเลยดีกว่าน่าจะง่ายกว่านะครับมาดูกันที่หน้าจอนะครับ ลักษณะของ grain ไม้ที่เป็นไม้ข้างนะครับสมมุติว่าอันนี้คือภาพตัดขวางนะครับ ลักษณะของ grain ไม้อันนี้ไม้ยาวๆไปเลยนะไม้ข้างอันนี้เป็นรูปขยายแล้วกันนะครับลักษณะของไม้ข้าง ที่ดีที่ควรเอามาดัดนะครับ ปกติแล้วจะหนาประมาณสองมิลลิเมตร บวกลบได้นิดหน่อยนะครับยิ่งหนายิ่งแข็งเนาะยิ่งบางยิ่งอ่อนหนาก็ดัดยากหน่อยนะครับดัดยากแต่เวลาที่ไปอยู่บนตัวกีตาร์มันจะคงทนนะครับไม้ที่บางนะครับยิ่งบางจะยิ่งดัดได้ง่ายแต่ไปอยู่บนกีตาร์จะไม่คงทนลักษณะของไม้ข้างคือ grain ไม้จะเป็นทางนี้นะครับ เส้นไม้ที่เราเห็นเนาะมันก็จะไปเป็นอย่างนี้เลย นะครับ quarter saw นะครับเราเน้น quarter saw อย่างเดียว เพราะเวลาที่เราดัดไม้ข้างเนี่ย เซลลูโลสของมันหรืออะไรต่างๆเนี่ยเวลามันงอทางด้านเนี้ย มันจะแข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นในรูปแบบนี้ สมมติไม้ข้างมาแบบนี้เนาะ แล้ว grain ไม้อยู่ด้านนี้ นะครับ สมมติ grain ไม้อยู่ด้านนี้หรือเป็นแบบแนวภูเขาหรือ คุณตัดไม้มาเป็นแบบ flat saw อะไรเงี้ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาคุณดัด ดัดมันนะครับรอยต่อระหว่างเส้นตรงนี้ครับ มันจะปริออกจากกันนะครับซึ่งก็จะทำให้ไม้หักหรืออะไรก็แล้วแต่ปัญหาจิปาถะนะครับหนึ่งคือปริสองคือเวลาดัดแล้วเนี่ยมันจะดัดไม่เสมอกันหมายความว่าปกติเราต้องการให้ระนาบของมันเดี๋ยวผมหากระดาษสักครู่ สมมุติว่าสมมุติว่ามันเป็นไม้อย่างนี้เนาะเวลาเราดัดเนี่ย เราจะให้เป็นโค้งอย่างนี้ใช่ไหมครับการโค้งของมันเนี่ย มันต้องโค้งแบบระนาบตรงเนี้ยตรงเพราะกีตาร์มันมันไปเป็นไม้ข้างอย่างนี้ใช่ไหมครับไม้ข้างต้องตรงนะครับ จริงๆมันก็ไม่ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดดัดให้ดีจริงๆควรเป็น perfect มากที่สุดแล้วเดี๋ยวเราไปเคลียร์ไม้ข้างตอนที่ทำกีตาร์อีกทีให้มันได้ระนาบที่ควรจะเป็นนะครับปกติแล้วถ้าเกิดไม้ที่เป็น flat saw มาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันจะบุ๋ม มันจะบุ๋มหรือว่ามันจะปูดนะครับเวลาที่เราดัดอันนี้ลักษณะของไม้ข้างไม้ก่อนที่เราจะไปดัดเนี่ย เราต้องรู้ว่ามัน flexible เท่าไหร่ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม้ข้างยาวๆไม้ข้างยาวๆนะครับสมมุติว่ามันยาว เวลาคุณทำอย่างเงี้ย มันต้องสะบัดอย่างนี้ได้ ประมาณหนึ่งนั่นหมายถึงว่าไม้นั้นให้ตัวนะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับในกรณีของไม้ที่เราดัดกันประจำจะเป็น rosewood นะครับ rosewood ดัดง่ายกว่าอีกตัวหนึ่งที่ดัดยากก็จะเป็น เมเปิลเมเปิลดัดยากมากเพราะว่า ตัวเนื้อไม้เนี่ยมันจะแยกกันง่ายนะครับต่อให้เป็น quarter saw นะครับจะดัดยากยิ่งส่วนที่เป็นสมมติว่าคุณทำกีตาร์ cutaway เนี่ยอะไรที่เว้ามากๆโค้งมากๆมันจะดัดยากนะครับเพราะมันงอเยอะกลับมาที่ rosewood นิดนึง rosewood อย่างที่ผมบอกว่า rosewood ดัดง่ายใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นชิงชันหรือพยุงนะครับมันจะแข็งมันจะดัดยากกว่า นะครับนั่นหมายความว่าคุณต้องทำให้ไม้มันบางลงเพื่อให้มัน flexible นะครับเพราะถ้าเกิดเราไปทำไม้ตัวแข็งๆเป๊กๆดัดแบบแทบจะไม่ยืดหยุ่นตัวเนี่ย โอกาสหักมีสูงนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นทีนี้เครื่องดัดนะครับเครื่องดัดที่เราใช้มีสองตัวหลักๆนะครับตัวแรกก็คือ bending iron bending iron คือตัวนี้นะครับลักษณะของ bending iron ก็คือเป็นแท่งอลูมิเนียมขึ้นมาแล้วก็มีตรงนี้ปรับอุณหภูมินะครับปกติ bending iron มันจะมีถ้าเกิดขยาย มันจะมีปุ่ม off ใช่ไหมครับปิดกับ high คือมันสามารถหมุนได้แบบหมุนทางไหนก็ได้อย่างเช่นผมบิดมาที่ high เลยก็ได้นะครับไม่ต้องไปที่ low ก่อน นะครับ โอเค ปกติเวลาเราบิดนะครับ หรืออุณหภูมิที่ใช้ผมจะใช้เกือบ high แต่ไม่ high สุดเพราะถ้าเกิด high สุดมันร้อนมากนะครับร้อนมากมันจะมีข้อดีคือดัดได้เร็ว แต่ข้อเสียก็คือความชื้นมันออกเร็วเกินไปนะครับโอกาสที่ไม้จะแห้งและหัก มีโอกาสสูงมาก Bending Iron จะทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ ถ้าเกิดคุณจะ ดี ไอ วาย หรือว่าไปหาตัว heat แบบตามบ้านหม้อนะครับ แล้วก็เป็นฮีเตอร์ที่เอาไปต่อกับมันจะเป็นแท่งเหล็กอ่ามันจะเป็นแท่งเหล็กคล้ายๆในเตาเตาอบขนมอะครับ มันจะมีแท่งเหล็กแบบนั้น แล้วเราเอาไปต่อกับท่อ สมมุติว่าเราจะ ดี ไอ วาย ใช้เหล็ก เหล็กท่อแป๊บอะครับ มาทำ bending อ่ามาทำตัว bending iron ก็ได้นะครับ แต่ข้อเสียมีอยู่อย่างเดียวคือมันเป็นสนิม พอมันเป็นสนิมปั๊บ มันจะไปติดที่ไม้ปุ๊บนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาเราดัดไม้ข้างนะครับ มันจะมีน้ำยางของไม้ น้ำมันของไม้ มันจะหลุดออกมาด้วยนะครับ มันจะติดกับตัว bending iron และ bending iron จะเปรอะและดำ ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้เหล็กเนี่ย มันก็จะขัด พอขัดปั๊บ เดี๋ยวสักพักสนิมก็จะขึ้นเหล็กนะครับ อันนั้นเป็นเรื่องปกติ แต่คุณจะบอกว่า งั้นคุณก็เอาผ้าห่อก็ได้นะครับ มันก็สามารถทำได้หลายวิธี ซึ่งแล้วแต่งบประมาณนะครับ อยากเลือกใช้แบบไหน เลือกใช้ได้ bending iron ก็แพงหน่อยประมาณสัก อืม ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดราวๆสัก ห้าพัน ไม่รวมค่าส่ง ต้องต้องบอกว่าผมจำราคาจริงๆมันไม่ได้นะ ซึ่งหลักๆผมใช้ของ Stuart Mac นะครับ ตัวของจีนเนี่ยผมไม่แน่ใจอาจจะหาได้ในราคาที่ถูกกว่านี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดงบประมาณคุณเอื้อมถึงเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัวที่เป็นอลูมิเนียมดีกว่านะครับ มาตัวถัดไปก็คือตัวซ้ายมือก็จะเป็น bending machine ซึ่งมีหลายยี่ห้อมากนะครับตัวนี้เป็นของ แอล เอ็ม ไอ ไอ นะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยมันมีขาจับด้านเดียว ขาจับก็คือขาที่มันเอามาจับตัวนี้ครับ ตัวที่เป็นตัวกดนะครับ มันมีฝั่งเดียว ซึ่งเวลาที่เรากดด้วยแรงสูงๆเนี่ยความคลาดเคลื่อนมันมันมีครับ มันสามารถบิดได้เล็กๆน้อยๆซึ่งอาจจะไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดคุณจะใช้ก็ใช้ได้นะครับมันมีหลายยี่ห้อมากใน eBay ก็มีซึ่งส่วนตัวที่เมื่อก่อนผมใช้เนี่ยผมซื้อจาก eBay ราคาตัว bending iron อ่า bending machine นะครับแพงอยู่นะครับราวๆ สองหมื่น กว่าบาท ถ้าเกิดรวมค่าส่งนะประมาณ สองหมื่น กว่าบาท ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับค่อนข้างแพง แต่ถามว่าถ้าเกิดคุณมีเจ้าตัว bending machine แล้วจะดีขึ้นไหมบอกได้เลยว่าชีวิตคุณจะง่ายขึ้นนะครับถามว่าซื้อตัว bending iron ทางด้านขวามือได้ไหมอย่างเดียวได้ไหมก็ตอบว่าได้ผมใช้ bending iron อย่างเดียวเนี่ยอยู่หลายปีนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อ bending machine อ่า bending machine แพงแต่ ทำงานได้เร็ว และ ความเร็วของมันเกิดมาจากการแก้ไขปัญหาในการดัดไม้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดี๋ยวผมจะพูดในแง่ของ bending iron ก่อนนะครับ bending iron ถ้าเกิดเรามองภาพจาก top view ลงไปนะ เวลาเราดัดไม้นะครับ เราดัดไม้ ตัว bending iron เนี่ยมันจะเหมือนตัวรูปไข่ นะครับ มันจะมีด้านหนึ่งเป็นด้านด้านที่แหลมกว่านะครับ ไว้สำหรับดัดมุมเล็กๆ ดัดเข้ามุมเล็กๆ แล้วก็จะมีส่วนที่ป้านก็คือทางด้านฝั่งนี้นะครับ กับส่วนที่โค้ง แต่ไม่มากก็คือฝั่งนี้ นะครับ เวลาที่เราดัดไม้ ผมเอาเป็นภาพ top view เลยนะ ตัวไม้ที่เราเอามาดัดนะครับ มันจะมาทางแนวนี้เนาะ แล้วก็แตะกับตัว bending iron นะครับ ลักษณะของมันก็คือไปแตะความร้อน แล้วเราก็ดึงมัน ดึงมันจนมันโค้งอย่างนี้ การที่ไม้โดนความร้อนและโค้งนะครับ ไม้จะต้องมีความชื้น นั่นหมายความว่าคุณก็ต้อง มีฟอกกี้หนึ่งอันก็ฉีดไม้ตลอดนะครับ ให้มันชื้น ให้มันเปียก ถ้าเกิดคุณดัดไม้แห้งไม้จะแตกนะครับ แต่คีย์ของการที่ไม้จะยอมบิดตัวนะครับ คือตอนที่ไม้กำลัง คายความชื้น สมมุติว่าไม้เปียกๆโดนความร้อนของ bending iron น้ำจะระเหยออกใช่ไหมครับ พอน้ำระเหยออกปั๊บ การที่ไม้กำลังน้ำกำลังระเหยออกจากไม้เนี่ย มันเป็นการ ทำให้ไม้ยืดตัวได้เร็วที่สุด ดังนั้นการที่คุณจะทำให้ไม้เปียกตลอดเวลาก็ทำได้ และมันก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำใช่ไหมครับ แต่ว่า ลักษณะของมันไม่ควรเปียกมากเกินไป เพราะถ้าเกิดเปียกมากเกินไปเวลาที่คุณดัดมันจะดัดได้ช้ามากๆนะครับ การดัดพยายามอย่าแช่นาน ลักษณะของมันคือดัดแล้วมันจะมีเสียงอของไม้ของน้ำที่มันเดือดมันจะ มันจะ ใช่ไหมครับ พอมันดังแบบนี้ปั๊บเนี่ย เราค่อยๆดันมัน การดัดไม้ข้างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่มีการตายตัวหมายถึงว่าคุณต้องเรียนรู้ว่าไม้ของคุณอ่ะมันโค้งตอนไหนนะครับ ปกติแล้วจังหวะที่มันเริ่มแห้งอ่ะน้ำเริ่มเหือดออกไปจากไม้เนี่ยมันจะโค้งได้ดีนะครับ ลักษณะของมันจะเป็นประมาณนั้น เวลาดัดให้ดัดเผื่อไว้นิดๆนะครับ เผื่อไว้นิดๆนั่นหมายความว่าสมมุติว่า กีตาร์เนี่ยมันจะมีส่วนเว้าส่วนโค้งนะ แต่ละส่วนก็คือ upper bout ส่วน waist ส่วน lower bout นะครับ หลักๆเป็นแบบนั้น ส่วนที่เป็นส่วน waist ก็คือส่วนเอวของกีตาร์มันจะโค้งเยอะที่สุด ส่วนนั้นดัดยากสุดนะครับ ไม่นับ cutaway cutaway ยากกว่า แต่ว่าปกติแล้วถ้าเกิดคุณทำกีตาร์ cutaway ก็ ก็อาจจะต้องใช้ฝีมือในการดัดเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดให้ผมแนะนำเนี่ย ถ้าเกิดคุณดัดกีตาร์ตัวแรกนะครับ พยายามอย่าเพิ่งทำ cutaway นะครับ มันจะเหนื่อย ลักษณะการดัดไม้ข้าง จะดัดให้ waist สมมุติว่าสมมุตินะครับ เดี๋ยวผมเพิ่มชีตให้ สมมุติว่ากีตาร์เนี่ยมันจะมี waist แบบนี้ อ่ะ เวลาที่คุณดัดไม้ข้างที่เป็น จุดแรกที่คุณจะควรดัด คุณควรดัด waist ก่อนนะครับ วัดระยะให้ดีนะว่ามันอยู่ส่วนไหนของไม้นะครับ ดัดผิดสั้นไปยาวไป มันแก้ลำบากนะครับ หาจุดตำแหน่งของ waist ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ เวลาดัด จากที่มันควรจะเป็นเท่านี้ ใช่ไหมครับ เวลาเราดัดพยายามดัดให้มันมากกว่าเดิมนิดนึงสำหรับส่วน waist นะครับ อันนี้ work กว่าก็คือส่วนนี้ work กว่า ตัวนี้พอดีไปจะไม่ค่อยดี เพราะเดี๋ยวสักพักเนี่ย มันจะคลายตัวไม้มันจะดีดกลับนะครับ เป็นเรื่องปกติมากๆนะครับ คุณดัดส่วนนี้ก่อน แล้วค่อย ดัดไล่ นะครับ ก็คือดัดไล่ไป ดัดไม้ไล่ไปนะครับ เวลาดัดอย่าลืมว่ามันต้องตั้งฉากนะ มันต้องตั้งฉากก็คือคุณก็ต้องดัดให้มันเป็นฉากกันอย่างเงี้ย ให้มันให้มันให้มันเป็นแบบนี้ครับ ให้มันลงมาเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ดัดแล้วมันเอียงแบบนี้ อ่ะอันนี้คือลักษณะการดัดไม้ข้าง ค่อยๆดัดนะครับสำหรับกีตาร์ตัวแรกนี่ตีไปว่าระวังมากๆ ค่อยๆดัด ไม้พยายาม flexible ที่สุดเท่าที่จะทำได้ และคิดว่าไปอยู่บนไม้ข้างแล้วไม่พังนะครับ คือให้มันสะบัดได้ อันนี้สำหรับกีตาร์ตัวแรกนะ แต่ถ้าเกิดกีตาร์ถ้าเกิดคุณเริ่มช่ำชองเนี่ยไม้คุณจะเริ่มแข็งขึ้นมานิดนึงก็ได้ หรือว่าจะบางกว่าเดิมก็ได้นะครับ โอเค อันนี้คือลักษณะของมัน กลับไปที่รูปเดิม คีย์ของการดัดไม้ อย่างแรกที่ผมบอกไปก็คือ จังหวะที่น้ำ เริ่มระเหยออกแบบเริ่มแห้ง มันจะเป็นการดัดที่ไม้ยอมบิดตัวได้ง่ายที่สุดก็คือยอมยอมงอได้ง่ายที่สุด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราดัดไม้แป๊บเนี่ย ส่วนที่อันตรายคือฝั่งด้านนอกทั้งหมด เพราะเวลาหักมันจะปริออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันจะหักออกเป็นแบบนี้ การดัดไม้ข้างเนี่ยอันตรายอยู่ตรงนี้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องระวัง ไม่ให้มันแคร็ก มันจะแคร็กออกอย่างนี้ ดังนั้น ถ้าเกิดเป็นไปได้ คุณพยายามหา ตอนนั้นผมใช้คล้ายๆแผ่นกระป๋องนะครับ กระป๋องกระป๋องน้ำ กระป๋องน้ำหรือ แผ่นสังกะสีหรือแผ่น กระป๋องสีหรืออะไรก็ได้ ที่คุณเอามาตัดให้มันเป็นแผ่นนะครับ มีความ flexible และตอนดัดให้คุณเอาไอ้แผ่นตรงนี้เอาไปปิด ปิดตรงรอยตรงนั้น แล้วเวลาที่คุณดัดไม้เนี่ยให้กดลงไปในส่วนที่เป็นฝั่งฝั่งนี้มากที่สุด นะครับ พยายามกดตรงนั้นเพื่อเป็นการยันไม้ไว้ไม่ให้มันปรินะครับ ในแง่ของการดัดมือนะครับ ซึ่ง ไอ้ตรงนี้คือข้อเสียของ bending iron แต่ถามว่าเก็บงานละเอียดได้ดีไหม เก็บได้ดีนะครับ คือเราจะดัดตรงไหนโค้งเท่าไหร่ก็ได้ แต่ก็ต้องใช้ฝีมือนะครับ ทีนี้พอมันเกิดการปริและการหักได้ง่ายนะครับ เขาจึง คิดเครื่องนะครับ คิดเครื่องดัด ซึ่งเครื่องดัดก็คือ bending machine นะตามปกตินะครับ ตัว bending machine เนี่ย คีย์ที่ดีที่สุดคือมันจะมีไอ้แผ่น แผ่นอลูแผ่นอ่าเป็นแผ่นสปริง มองจากรูปก็เห็นแล้วแหละว่ามันมันก็คือแผ่นสปริงนะครับ แผ่นสปริงเนี่ยมันจะเป็นตัวที่คอยกดไม้ไว้ไม่ให้ไม้มันปริออกนะครับ มันจึงทำให้อย่างแรกคือดัดได้เร็ว สอง หักได้น้อย นะครับ ลักษณะคีย์ของมันจะเป็นประมาณนี้ แล้วทีนี้ เวลาการดัดไม้ที่เป็น bending machine เนี่ยเขาดัดกันยังไง โอเค อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่าการดัดด้วย bending machine เนี่ย มันจะทำด้วยลักษณะนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมเพิ่มชีตให้ การดัดด้วย bending machine นะครับ จะเริ่มด้วยการวาง layer ของไม้ก่อน ไม้ที่เราจะดัด ไม้ที่เราจะดัดต้องเอามาห่อกระดาษ สมมติเรามีไม้มาผมวาดเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ เราเอากระดาษมาห่อ กระดาษเป็นกระดาษน้ำตาลซื้อได้ตาม บี ทู เอส หรือว่าร้านเครื่องเขียน เป็นคล้ายๆกระดาษห่อปกหนังสือครับ เราเอาไม้อย่างแรกก็คือเราเอาไม้มา เอาไม้มาแล้วห่อ ห่อด้วยกระดาษ สีน้ำตาลนะครับ แต่ก่อนที่จะห่อเนี่ย ให้ฉีดน้ำให้ทั่วเลย ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ตัวกระดาษตัวนั้นจะเป็นหนึ่งคือจะเป็นตัวเก็บความชื้นที่ดี สองคือเป็นตัวซับน้ำมันของไม้ได้ดี พอเราห่อกระดาษเสร็จอาจจะเป็นลักษณะนี้ก็ได้ สมมุตินะครับห่อกระดาษเสร็จ ปึ้งนะครับ ห่อกระดาษห่อกระดาษเรียบร้อย เราจะเอาไปวางบนแผ่น สปริงตัวนั้นนะครับ อันนี้คือ layer ล่างสุดเป็นอลูมิเนียมนะครับ layer ต่อมาก็คือกระดาษห่อด้วยไม้ ไม้ห่อด้วยกระดาษอ่าวางปึ้ง layer ที่สามนะครับ เป็นตัวนี้ เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดูก่อน เป็นตัว silicone heat pad ซึ่งมันก็คือแผ่นทำความร้อนนะครับ มันคือแผ่นทำความร้อนปรับอุณหภูมิได้ ซึ่งมันจะอยู่ในเซตของของตัว bending machine อยู่แล้ว นะครับ มันก็จะถูกวางด้วยซิลิคอนทับลงไป และชั้นสุดท้ายก็จะเป็น อ่าอันนี้ซิลิคอนซิลิคอน ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นตัว แผ่น สปริงนะครับ recheck อีกครั้งหนึ่งแผ่นสปริงอยู่ด้านล่างไม้อยู่ชั้นสองแผ่นซิลิคอนอยู่ชั้นสามแล้วก็แผ่นสปริงอยู่ชั้นสี่นะครับ เวลาที่เราดัดนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดีกว่าเวลาที่เราดัดเครื่องมันก็จะเป็นประมาณแนวนี้เนาะ โค้งๆแบบนี้ เวลาที่เราดัดนะครับให้เอาแผ่น ที่เราใส่เนี่ยมาวางแบบนี้ก่อนแล้วเอา ตัวเครื่องกดลงมาที่ส่วนนี้นะครับกดลงมาที่ส่วนนี้เล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องกดมากกดกดประมาณหนึ่งให้มันแน่นแล้วกันแล้วเราก็เปิดเครื่องเปิดเครื่องก็คือเปิดให้ความร้อนของ อ่าให้ความร้อนเข้ามาที่แผ่นซิลิคอนนะครับอุณหภูมิแรกมันต้องมีเครื่องเช็คด้วยนะมันก็จะมีแท่งแหลมๆเช็คมันจะอยู่ในเซ็ตเวลาคุณซื้อมามันก็จะมีเซ็ตทั้งหมดหรือคุณจะซื้อตัวที่เป็น ตัววัดอุณหภูมิแบบเอาไปวางด้านบนก็ได้นะครับ มันจะเป็นที่วัดอุณหภูมิ อยู่ใน Stuart Max ถ้าเกิดหารูปเดี๋ยวผม insert ให้ดีกว่านะครับ เปิดให้ความร้อนเข้าจนความร้อนถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา พอความร้อนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเนี่ยให้คุณกดตรงกลางนะครับกดตรงเนี้ย ลงไปอีกนิดนึง นิดเดียวเท่านั้นนะให้มันแน่นกว่าเดิมอีกนิดเดียวนะครับพอความร้อนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบองศามันก็จะดีดความร้อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้มันปรับอุณหภูมิได้เนาะพอความร้อนถึงสองร้อยยี่สิบ ให้คุณดัดไม้ข้างลงมาแบบนี้ ค่อยๆดึงและไล่มันลงมานะครับ ความร้อนถึงสองร้อยยี่สิบนะ และคุณก็ไปไล่ดึงฝั่งนี้ ระหว่างที่ไล่นะครับ แผ่นตรงกลางตรงนี้ถ้าเกิดขยายภาพนะ โมมันจะอยู่แบบนี้นะครับโมมันจะอยู่แบบนี้แผ่นมันจะอยู่ราวๆตรงนี้ มันยังไม่กดลงมาถึงข้างล่างนะ ย้อนกลับไปเล็กเล็กน้อยก็คือสองร้อยยี่สิบเราดึงด้านหลัง เป็นส่วนของ lower bout ลงมาแล้วล็อกไว้และดึงส่วนของไม้หน้าเอ่อส่วนของ upper bout ส่วนหน้าเนี่ยลงมาแล้วล็อกไว้ พอล็อกไว้เสร็จให้วัดอุณหภูมิไปเรื่อยๆจนเมื่ออุณหภูมิถึงสองร้อยเก้าสิบองศา นะครับสองร้อยเก้าสิบองศา ให้คุณกดตรงกลางลงมาเลยกดลงมาแน่นๆเลยครับกดลงมาแน่นๆพอกดลงมาแน่นๆปั๊บเนี่ยไม้มันจะตึงแล้วมันจะได้รูปทั้งหมดนะครับดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะอยู่ที่โมของคุณด้วยว่าโมของคุณเนี่ยเป๊ะขนาดไหนนะครับโมของคุณเป๊ะขนาดไหนถ้าโมของคุณเป๊ะนะครับส่วนที่น่ากลัวที่สุดหรือส่วนที่มีปัญหาคือส่วนแถวๆตรงนี้ มัน จะ ไม่แนบสนิทนะครับมันจะไม่แนบสนิทมันจะปูดปูดนะครับเวลาคุณดัด ถ้าเกิดโมของคุณเป๊ะตัวกดเป๊ะนะครับสามารถกดได้ถึงตรงนี้ แผ่นไม้ข้างที่ตอนเสร็จแล้วเนี่ยมันจะโอเคมากๆก็คือมันจะเป๊ะมากๆโอเคกลับมาที่ step ของสองร้อยเก้าสิบเรากดลงมาใช่ไหมครับ สองร้อยเก้าสิบลงกดลงมา พอกดลงมาปั๊บแช่ไม้ไว้สักประมาณแช่อุณหภูมิเนี่ยไว้สักประมาณ ราวๆสักหนึ่งนาทีสองนาทีประมาณนี้ให้เลี้ยงอุณหภูมิไว้ประมาณสักสองร้อยเก้าสิบ สามร้อยประมาณแค่นั้นแล้วปิดเครื่องพอปิดเครื่องปั๊บทิ้งไว้เลยประมาณสักครึ่งชั่วโมงต้องปล่อยให้มันแห้ง เองและ มันคูลดาวน์เองไม้มันจะคงตัวและคงสภาพนะครับซึ่ง มันจะแห้งช้าหน่อย อย่างแรกคือเรามีกระดาษ เอาไปห่อมันไว้นะครับมันจะเก็บสะสมน้ำความชื้นไว้ที่กระดาษดังนั้นมันจะแห้งช้านิดนึง รอประมาณสักครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีถ้าเกิดคุณไม่รีบก็ปล่อยไว้สักชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงแล้วแต่คุณนะครับแต่มันก็ดึงออกได้ละและหลังจากนั้นให้เอาออกมาจากโมนะครับแล้วก็เอาไปอัดกับไม้ โมไม้ข้างที่เรามีนะครับเอาไปอัดก็คือเอาไปแคลมป์ ให้มันขึ้นรูปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่มันออกมาจากโม ของ bending machine เนี่ยมันค่อนข้างจะเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ โอเคลักษณะจะเป็นประมาณนี้ ซึ่ง recommend นิดนึงว่าถ้าเป็นไม้เมเปิลนะครับไม้เมเปิลใช้อุณหภูมิมากกว่านั้น มันจะใช้ที่ประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่ง ก็จะ ยากกว่านิดนึง ลักษณะคร่าวๆจะเป็นประมาณนี้ คลิปนี้ค่อนข้างยาวเลยนะครับ โอเคทั้งหมดนี้เป็นคอนเซปต์ในการดัดไม้ข้างน่าจะไม่มีอะไรผมน่าจะไม่ลืมอะไรนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมมากๆครับสวัสดีครับ